มดดำหลุดเมาท์สัมพันธ์มายด์และสงกรานต์บอกเลยเขาใหญ่หวานฉ่ำมาก มดดำคชาภาหลุดเมาท์ความสัมพันธ์มายด์ ณภศศิและสงกรานต์ เตชะณรงค์บอกรู้มาตลอดเขาอยู่ด้วยกันที่เขาใหญ่จริง หลังฝ่ายหญิงเปิดตัวแฟนรับปีใหม่ เล่นเอาหลายคนจับตามองไม่น้อยสำหรับเรื่องราวความรักของนักแสดงและอินฟูสาวแซ่บน้องมายด์ ณภศศิที่ออกมาเปิดตัวแฟนรับปีใหม่ แม้จะไม่เปิดหน้าว่าเป็นใคร แต่หลายคนก็คาดเดากันว่าน่าจะเป็นไฮโซหนุ่มสงกรานต์ เตชะณรงค์ที่เคยมีข่าวด้วย แถมเจ้าตัวยังเพิ่งลงโปรโมทโบนันซ่าตอกย้ำเข้าไปอีก ล่าสุดมดดำคชาภา พิธีกรชื่อดังก็ออกมาเมาส์ผ่านทางรายการข่าวใส่ไข่ ในทำนองเหมือนจะเป็นการคอนเฟิร์มว่าที่ทุกคนคิดเป็นเรื่องจริง โดยมดดำเผยว่าเขาใหญ่อยู่กับสงกรานต์นั่นแหละ ฉันก็รู้ แต่ใครไปเขาใหญ่ก็ไปหาสงกรานต์ไหม คงไม่ได้ไปตีกอล์ฟมั้ง คงไปดูสิงโตขาวของสงกรานต์ออกลูกอยู่ ส่วนความสัมพันธ์ของสาวมายด์และสงกรานต์จะใช่อย่างที่หลายคนคิดไหม ก็คงต้องรอให้ทั้งคู่ออกมาคอนเฟิร์มด้วยตัวเองกันอีกครั้ง